ดีจ้ะพี่น้องมาอยู่ในช่องบ่าวต้อมออนิวชาแนลจ้า วันนี้พามาหาอยู่หากินอีกเลยจ้ะพี่น้อง หลังจากเลิกงานจ้า วันนี้มาเล่นของสูงอีกแล้วจ้ะพี่น้อง คนนะบ่าวต้อมกับหลาน คนจ้ะ ทางน้องสาว ไปเดี๋ยวสาวลุงสิพาไปเบิ่งอีหยัง จักอย่างจ้ะพี่น้องมาลุ้นกันจ้ะว่ามันคืออีหยัง นี่แหละจ้ะพี่น้องที่สาวลุงว่า นี่แหละย่างหาจังใดก็บ่ค่อยเห็นเลยจ้ะ ถ้าบ่ได้เทพี่น้องเห็นบ่ ไง ถ้าบ่สั้นแล้วเป็นโพนว้าวอีกได้เลยจ้ะ เห็นบ่จ้ะน่ะ เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่ นั่นน่ะ นี่คือสาวลุงบ่ได้ว่าเอาเด้อจ้ะนี่ เห็นบ่ บ่เห็ดโคน ที่มันเหี่ยว ที่ว่านั่นพี่น้องเห็นบ่ นี่จ้ะ นี่แหละ เนี่ย นี่จ้ะ ธรรมชาติเป็นโพนว่าวได้อีกเลยจ้ะพี่น้องพุ่นนะ เบิ่งพุ่น เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่ นู่นนะ พุ่นนะ ไปจ้ะไปลุ้นกัน ว่า พ่นสิได้ไข่มดแดงบ่ ไปจ้ะพี่น้องไปลุ้นกันจ้ะ น้องสูงว่าสูงเบิ่งเอาจ้ะ มาลุ้นกันซะนี่เป็นไงมาแน่หัน
พอมีอยู่ บ่รู้มันสิหลายสิน้อยที่มันสิเต็มหรือบ่เต็มก็บ่รู้น้ำมันแหละเนาะเฮาก็บ่ฮู้เนาะรังมดแดงเนาะ
<laughs> ของสูงอีกแล้วจ้าสูงมาสูงมาแล้วจ้ะ จักไม่เสจักไม่ จักแป๊บเนาะเนาะสาวนี้ต่อกันนะคุณนะพี่น้องมึงเอาคนแย่กันเลย แม่เอ้ยถึงหัวได้ลูก พี่น้องมาลุ้นกันจ้ะว่าเสนี่มานปะ
เอาขึ้นเทิงเออ
หมดขนาดเลย เอาไปพี่น้อง โอ้ตั้ม สาวลุงซื้อถุงมือยางมาใส่แล้วเด้อจ้ะ สาวลุงใส่บ่ได้จ้ะพี่น้อง มันฮ้อน ก็เลยกับบ่พ้นถุงมือ สาวลุงเทได้ให้บ่ต้อมออกจ้ะบ่ต้อมคือบ่ใส่ถุงมือยางอ่ะ
โอ้ยเนี่ยถุงมือยางแล้วเนี่ย
<laughs> ถุงมือหนังบ่
ยางสดๆหนังอันเนี้ยหนังสด
เขี่ยที่ล่ะ พี่น้อง อ้าว บ่ต้อม ลืมว่าดีอ่ะ
สวัสดีครับ
มุดขนาดพี่น้องเอ้ยโอ้ก็กัดตา
บอกต้องใช้มือนี่บอก
ต้องใส่แป้งแล้วจ้ะพี่น้องถ้าพอใส่แป้งอ่ะไม่ค่อยออกเนาะบ่ต้อมเนาะ
ไม่ค่อยออก
ถ้าออกสิก็สิคาบไข่ออกนำ
บอกต้องใช้มือสดๆเลย เนี่ยเขาเรียกว่าหนังสดพี่น้อง
<laughs> เจ้าผมมักใส่เอ็นถุงยางเอ็นถุงอันนี้ติถุงมือยางอันที่บ่ต้อม
มันบ่หลาย
บ่ใส่อันนั้นได้พี่น้องเบิ่งใส่ปากเปล่าเอา
ดูละเอียดไหมล่ะครับพี่น้องละเอียดไหม
ผสมเนาะบ่ต้อม
ละเอียดจริงไหมล่ะพี่น้องเห็นไหมแม่ออกเกือบหมดเลยเห็นไหม บ่าวต้อม ทำตามได้พี่น้องทำตามได้แต่ต้องทนเจ็บหน่อยละกัน แต่เฮ็ดอย่างบ่ต้องทนเจ็บได้หนังสดเลยนะเนี่ยพี่น้อง
ไปตามสาวนิ่มไปต่อเนาะบ่าวต้อมเนาะ น้องจ้ะ สาวลุงหางสะอ่อน ก็เลยถ่ายให้พี่ให้น้องมึงจ้ะ อันนี้ขามันสาวลุงฮักเมื่อกี้นี่ลื้อเบิ่งเมื่อกี้นี่จ้ะพี่น้อง สาวลุงบอนนี้สาวลุงบ่เคยมาหาจักเทื่อเลยจ้ะพุ่นนะ นี่เด้จ้ะ ไว้สาวลุงสะอ่อนเดี๋ยวเราไข่บ้าใหญ่พุ่นนะ พุ่นนะ มาไข่มดแดงจ้ะพี่น้องแต่มาพ่อเฮ็ด ปาล์มจ้ะ เนี่ย พุ่นนะ สาวลุงจะเก็บให้เบิ่งจ้ะ ป๊าด สาวลุงคิดว่าหมดเลยได้เนี่ย เออ เดี๋ยวป้าไปลูกเดี๋ยวป้าไป พุ่นนะพี่น้อง จะเบิ่งนู่นนี่ พี่เจ้าเบิ่งนู่นนี่ เบิ่งสาวลุงเมื่อกี้นี่จ้ะ <laughs> เบิ่งนู่นพี่น้องเนาะ พุ่นนะ สะออนขนาดเลย ไว้สะลุงสะออนจังได๋จ้ะนี่ พุ่นนะ พุ่นนะ ไว้สะลุงสะออนจังได๋พุ่นนะพี่น้อง เก็บก่อนนะจ้ะสาวนิ่มห้องอยู่พี่น้อง พุ่นนะ สะออนสะออนจ้ะพุ่นนะ พุ่นนะดอกปังไง ที่สองจ้ะพี่น้อง พุ่นนะ หวานอยู่สนิม
ไม่รู้เหมือนกัน
อ่อนต้นอ่อนต้นเป็นตะคืนเลยได้ล่ะ
มันขาวๆนะ หืม
อ่อนต้นอ่อนต้นเป็นตะคืนเลยได้ล่ะ
เนี่ยมัด
เมียมันบอก จักสูงบ่สูงพี่น้อง ไปคอยลุ้นกันจ้ะตอนเทเนาะเบิ่งจ้ะพี่น้อง อย่ามาลูกอย่ามาหมด เมื่อกี้เนี่ยเอาหลาน ผสมกันจ้ะพี่น้อง
ฝนตกฝนตกทำให้มันจะได้น้ำมันจะไปกินกันนี่อีก
จักบ่ต้อมกับปักจักไปทางไหนไปเอารถหรือพี่น้อง หายไปเลย ผัวนี่ก็ได้เนาะ เดี๋ยวขออนุญาตให้ สาวลุงเอาไม่เอาก่อนเด้อจ้าเด้อ เดี๋ยวค่อยมาลุ้นกันจ้ะพี่น้องได้หลายได้หน่อยเนาะ บอกพี่น้อง สาวลุงห้องวากๆอยู่พุ่นว่าตอมบักเนาะ
เบิ่งกูโพ
บักเนาะ
เออ
ห่างโพดได้ดินี่คิดว่าไปเอารถ บ่มาจักเทื่อเนาะสาวลุงก็
ไปหาเห็ด
จบแล้วจบอีกพี่น้องบักเนาะนะ
ไปหาเห็ดมาไปไม่ไหวแล้ว
บ่าวต้อมไปเก็บเห็ด
มดแดง
เอาไปไว้เลยจ้าผล โอ้หมานั่นแหละพี่น้องได้ทั้งหมดแดงได้ทั้งเห็ด
บ่ต้มบ่เอาแบบนี้ดิ จะไปเห็ดสั่งแบบนี้
ว้าอย่าประมาทเด้อบ่าวต้อมเด้อ
โอ้ ไม่กินแบบนี้บ่ต้อง
สาวลุงกะ เดินมาเรื่อยๆเก็บเรื่อยๆจ้ะพี่น้อง แล้วก็สาวนิ่มเพิ่นก็ข่อยต่อบนมดแดง เดี๋ยวบ่าวต้อมสาวลุงเห็นผักงามงามเดี๋ยวเด้อเดี๋ยวจะถ่ายให้พี่น้องหมดแล้วจ้ะ
ไปโน่นนู่นนู่นเก็บเลยนะสลุงเก็บเลยนะ
เดี๋ยว เอา มดแดงก่อนจ้ะพี่น้องคนนะ
สลุง
อยากผสมเนาะสาวนิ่มเนาะเอาเทสาวนิ่ม
นี่ เฮ้ยแต่หลาย
โอ้ทำให้กับพ่ออยู่พอกินแล้วพี่น้อง
เดี๋ยวไปเบิ่งกันตอนล่างพุ่นละ
เป็นตลาดอีกทีนะ
โอ้ย
เห็ดบ่ต้องก็ได้หลายได้บ่ต้องบ่อยากอ้างเห็ดบุคือกันเลยเนาะ
ผลนะ อยากอ้างเฮ็ดอยากอ้างเฮ็ดพี่น้องโอ้ยหมดกัด
เก็บผักมาแกงเสร็จอีกบ่
เก็บเลย
นี่เห็ดบ่ต้ม
มาพี่น้อง เห็ด
เบิ่งเบิ่งเบิ่งดอกเบิ่งดอก
ที่สาวลุงว่าอันบ่าวต้อมไปใส่บ่าวต้อมไปใส่นะ
นี่ บ่ต้อมรักแล้ว
สาวลุงเอาจักเอาหลานจักเอาของหิวตลองตลองมาไหม
บ่ต้อมรักหาเห็ด
ราคาเฮ็ด ก่อนเสียงหัว โอ้ มันจะพี่น้อง ไปเดี๋ยวสาวลุงจะพาไปเก็บผักอีกกินจ้ะ เป็นสำใดก็เอาหมดทุกอย่างจ้ะพี่น้องคุณนะ ทั้งบ่าวต้อม
โอ้ยมดแดงเหรอลูก
ทั้งหมดแดงกัดทั้งเก็บผักเอาเข้าไป
ได้เห็ดได้ไข่มดแดงเอาทุกอย่างวันนี้
เอาทุกอย่างเนาะบ่าวต้อมเนาะผักก็สวยเนาะ
ผักก็สวยมดแดงก็กัด
<laughs>
เห็ดก็หลาย
เห็ดกระหลายเนาะ
โอ้ยเจ็บหมดแล้ว
เอาทุกอย่างเลยมันบอกบ่าวต้อม
เอาทุกอย่างเจ็บหมดแล้วตอนนี้เจ็บหมดแล้ว มดแดงกัดเจ็บหมดแล้ว อุ้ย อุ้ยดงมดแดงสลุง
น้องแดงบนนี้เดี๋ยวผมยอดมาพี่น้อง พี่น้องผมห้างงามไหม ต้มจืดขึ้นสิคะน้องบ่าวต้อมเนาะ
จ้า
พูดนะ พูดนะ
ใส่เห็ดฟาง
งามขนาดจ้ะพ่อแนวพูดนะ สะออนสะออนจ้ะพ่อพูด โถขออนุญาตเก็บก่อนนะจ้ะพี่น้องเก็บซอยบ่าวต้อมก่อนเดี๋ยวพ่นสิบ่ให้กินจ้า
ไม่ต้องกินนะสลุงนะถ้าไม่เก็บนะ
ใส่บ่าวต้อมได้หลายแล้วนะเจ้าเนาะ
เฮ้ย
เดี๋ยวเก็บต่อจ้ะพี่น้องพูดนะ
มดกัด
หางามพนันมาพ่อกองที่สองแล้วจ้ะ สะออนสะออนจ้ะพูดนะยอดผักตำลึง หางามแท้ๆเดี๋ยวสาวลุงเก็บก่อนนะจ้า เดี๋ยวพี่น้องเก็บมาหางามแล้วบ่าวต้อมเนาะ
งามขนาดเลยนี่
สะออนขนาดจ้ะพี่น้องพูดนะ พูดนะบ่าวต้อม
เออโอ้โอ้โอ้ โอ้
คำว่าไง
เออไม่ไหวแล้ว
มดกัดบ่บ่าวต้อม
หมดเลย
ไปจ้ะไป
ไปไปไปเดี๋ยวค่อยรอรุ่นอยู่
อยู่บ้านเนาะบ่าวต้อมเนาะ
บ้านเด้อ ขอ
ไป
ล้างน้ำมัน
ออกพลุงพลังกันไปละ ไปจ้ะไปล่าง ไข่มดแดงอยู่บ้านเนาะป้าต้อมเนาะ สาวนิ่มห้องไหวสาวลงมาก่อน โอ้ยพาลูกพาหลานมาก่อนเนาะ ถ่ายกับท่านพี่น้องจ๋า ไปล้างสาวนิ่ม ส่วนสาวนิ่มไปล้างสาวนิ่มบอกว่าอย่าเฝ้าว่าซะนะ เอาแม่เอาก้อนมาสั่น พี่น้อง โซนไข่ใหญ่เนาะสาวนิ่มเนาะรอบนี้
จ้ะ
ได้หลายอย่างจ้ะพี่น้องทั้งเห็ดปาล์ม ทั้งผัก ทั้งไข่มดแดงโอ้ได้3อย่างเลยสาวลุงหากินมานี่ มาหาน้องจ้ามายามใดบ่ผิดหวังยามนั่นจ้ะ
ไม่อย่างเลย
เบิ่งจ้ะพี่น้อง พอเทออกมาเลย เดี๋ยวขอล่างก่อนเนาะสาวนิ่มเนาะ เบิ่งทั้งไข่ <coughs> ทั้งไข่ปลายจ้ะพี่น้อง ขออภัยจ้ะทั้งไข่ปลายทั้งไข่ข้นผสมกัน เนาะสาวนิ่มเนาะ
เดี๋ยวจะแยกให้เบิ่ง
ไปเดี๋ยวค่อยแยกให้พี่น้องเบิ่งเนาะสาวนิ่มเนาะ
จ้า
ทั้งพี่กับน้องเพิ่นซอยกัน
เออ
พี่กับน้องเพิ่นซอยกันจ้ะ
เออโอ้
ฮอดอะไรฮอดเอาข่อยปลายบ่สาวนิ่ม
ไข่ปลาย
พี่น้อง ให้เดี๋ยวได้กินอย่างแซ่บสาวนิ่มไข่เนี่ย
ไข่ปลายก้อย
ไข่ปลายก้อยบ่
แล้วไข่ตึงอ่ะ
แกง
แกงใส่ดอกบัวกับแซ่บเนาะสาวนิ่มเนาะผสมกันจ้ะพี่น้อง เบิ่งให้สาวนิ่ม เห็นแล้วก่อนน้ำบกก่อน นะปวดขาวเจาะเลยพี่น้องคนน่ะ บ่ต้อมเทออกคน โอ้ได้หลายอยู่ตัวนี่เนาะคิดว่าบ่ได้หลาย
น้ำใส่จริงมั้ง
เบิ่งต่อจ้ะ
จะติดกันแบบนั้นนะ
ลงมาโลดไข่ข้นมันอยู่ข้างล่างผม
ไข่ข้นอยู่ล่างบ่สาวนิ่ม
นั่นน่ะ
ไข่ปลายลอยอยู่เทิงเนาะ
ไข่ปลายกับไอตัวนางมันน่ะนะมันจะอยู่เทิงมันจะลอยอยู่เทิงเห็นบ่นะ
น้ำด้วย
ดูดิ
เออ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 โอ้ย
ไข่ข้นเด้ ได้ระบอกเฮา
ยังนี่ข้างล่างสิ
นะ
ต้องเอาไข่นางมันกับอันนี้ลงมาก่อนไข่ข้นอยู่ข้างล่างจ้า นั่นน่ะ
เบิ่งบ่ต้อม พุ่นน่ะพี่น้อง ข้างงามมันน่ะเลยตัวนี้พุ่นน่ะ ป๊าดพุ่นน่ะ
อย่าให้ตอนนี้เอาน้ำใส่อีกก่อน
น้ำใส่อีกค่ะ ล้างดีของว่าสานี่บ่
สัก3-4น้ำคุณแหละ
พี่น้อง อันนี้แยกเนาะ
จัง
ขาวจุ๊เลยป่ะ ตอนนี้ ยังเฮ็ดสามมาหั่นเลยบ่ได้นี่เฮ็ดสามกองเลยบ่ได้นี่
น้ำใส่เลยมั้ย อ๋อจะไข่เลยแหละล้วนๆเลยแล้ว
มา มันล้วนเลยสิ
เอาแล้วไป ปูเจอแบบนี้นะข้าวท่าเนาะ บ่มีแม่เลย
ขาวจั๊วะแล้วเนาะสานี่ พัดดู ก็บอกเลยว่ากินของสูง
เจ็บด้วยนี่
<coughs> กินของสูงจ้ะพี่น้อง หักสะอ่อนเนาะสานี่พุ่นนะ พุ่นนะ พุ่นนะพี่น้อง สะอ่อนจ้ะพุ่นนะ
สวยขนาด
พุ่นนะ เบิ่งเห็ดเนาะบ่าวต้อม ยกเห็ดมาให้พี่ให้น้องเพิ่นเบิ่งเนาะ
นี่ นี่
พุ่นนะ เบิ่งพี่น้อง
เห็ดทั้งตำลึง
ทั้งเห็ดทั้งตำลึง
นี่ ไป นี่ไข่มดแดง
คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้จ้ะพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์ให้บ่าวต้อม ออนิวชาแนลเลยเด้อจ้า วันนี้ก็สวัสดีจ้ะพี่น้อง บ่าวต้อม
สวัสดีครับ รอชมคลิปหน้าพี่น้อง
ค่ะ
นี่ โชว์เลยพี่น้อง กินโชว์เลยนี่ นี่
เอา แซ่บปะ พู้นนะพี่น้อง หลายอย่างจ้ะ หาอยู่หากินเนาะ มันๆ คือเก่าเนาะ จ้า